ปิดท้ายที่ INSIDE ช่วงสุดท้ายของวันนี้ครับผมเลือกเอาเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเวลา 3 ทุ่มครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวมี 7 แต้มนะครับจากการชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซมา 0-0 นะครับปัญหาของนิวคาสเซิลคือตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับจอห์นโจเชอวี่ลงไม่ได้แน่ 3 แกนหลักอย่างบูโน่กิมาไลส์อลองแซงมาซิแมงและคัลลัมวิลสันต้องเช็คฟิตเลยครับว่าจะลงเล่นได้หรือไม่นะครับพวกที่ลงได้แน่ๆก็มีโจวิลล็อกเจอริงตันนะครับแนวรุกอย่างมิเกลอาเมรอนไรอันเฟรเซอร์กองหน้าอเล็กซานเดอร์อีซักเป็นตัวทีเด็ดในขณะที่บอร์นมัธ ก็มี 7 แต้มครับจากการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับเกมล่าสุดเนี่ยทำได้ดีเกินคาดครับบุกชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มา 3-2 นะครับตัวหลักๆเจฟเฟอร์สันเลอมาลูอิสคุกฟิลิปบิลลิงกองหน้าเป็นโดมินิกโซลันกี้นะครับเจอกันหนล่าสุดคือ 3 ฤดูกาลที่แล้วในพรีเมียร์ลีกนะครับนิวคาสเซิลยิงชนะทั้ง 2 เกมครับแน่นอนก่อนเกมนิวคาสเซิลถูกยกให้เป็นต่อพอสมควรนะครับอย่างที่บอกไปเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเอาง่ายๆครับคืนนี้ถ้าลุ้นได้ตัวหลักกลับมาสัก 1 หรือ 2 คนผมมองว่านิวคาสเซิลแบเบอร์มากคืนนี้ครับบอร์นมัธอาจจะวูบวาบจริงแต่ว่ากองหลังมีปัญหาครับเกมนี้วัดใจนิวคาสเซิลได้เลยครับในเซนต์เจมส์พาร์คดุดันนะครับ1ประตูมีแน่ลุ้นประตูที่ 2 เชียร์นิวคาสเซิลนะครับและเหมือนเดิมครับฝากไปด้วยครับถ้าอยากจะสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามฝากไปด้วยสำหรับ LINE แอดของเรานะครับ IFM777 จำง่ายๆตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับใครสนใจก็ตามลิงก์ด้านล่างนี้ฝากไปด้วยกับลูกหนัง INSIDE กดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของเรานะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ